บทที่เจ็ด Summer มาดูซิว่าวันนี้จะเป็นอะไร เอ่อ iPod ของฉันหายน่ะ ไม่มีดนตรีเลย น่าเบื่อจัง iPod เหรอ แปลกๆนะเนี่ย อืม อ่านหนังสือ อ๋อ ฮึบ อะไรอ่ะ street photograph ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปแนว street นะฮะ ฉันไม่มีสมาธิเลยอ่ะ งีบหน่อยดีกว่า เหมือนเดิมครับผม งีบเท่ากับหลับ Happy birthday Please make a wish เมื่อฉันตื่นขึ้น เค้กอยู่ตรงนี้ อยู่ที่เวลานี้ เค้กอันเดิม พิธีการเดิม แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกแตกต่างออกไป ฉันสงสัยจังนะว่า แม่ของฉันอยู่ที่ไหน ณ เวลานี้ ฟึบ ไป ข้ามเวลา เมื่อฉันเปิดตา ฉันเจอตัวเองอยู่ในแกลเลอรี่ เฮ้ย งานแกลเลอรี่เหรอ ของแม่ปะ เฮ้ย คนเยอะจัง นี่เรา เราเจอคนอื่นแล้วนะ นอกจากแม่เราอะ หรือว่าเราเคยเจอเด็กนี่หว่า อืม นั่นเป็นข้อความที่น่าสนใจมากเลยนะ The future อนาคต ฉันเดินไปรอบๆงานแกลเลอรี่ สงสัยเกี่ยวกับว่าพวกเขาจินตนาการยังไงเกี่ยวกับอนาคตในตอนนั้น เฮ้ย ผมชอบภาพนี้จังเลยอะ ไอ้ภาพที่เป็นนกเนี่ย สวยมาก นี่กระดาษพับ อันนี้ผมชอบนะ อืม ไม่มีภาพเด็กด้วย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย นั่นแม่เรา คืออะไรอะ มันคือรูปอะไรอะ ฉันสำรวจงานแกลเลอรี่ ในที่สุดฉันก็เจอแม่อยู่ที่หน้ารูปภาพที่ใหญ่ ฉันเดินเข้าไปหาเธอ และไม่มีทางนะ นั่นมันรูปของพวกเรา เฮ้ย เขาถ่ายภาพนี้ได้ยังไงอะ <laughs> หล่อนสังเกตเห็นฉัน และถามว่าฉันคิดยังไง ผมชอบนะ แต่ว่า ผมชอบนะ อาจจะเพราะผมอยู่ในนั้น ฉันพูดด้วยตลกนิดหน่อย ฉันก็ชอบมันเหมือนกัน หล่อนตอบพร้อมกับยิ้ม ดูเหมือนอนาคตจะดูเหมือนไกลสำหรับนายเลยนะ หล่อนถาม อืม ไม่รู้สิ ไม่รู้มากหรอก เกี่ยวกับอนาคต ผมคิดว่า ผมแค่อยากจะมีชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุข <laughs> แล้วคุณล่ะ ผมถามเธอกลับ หล่อนจุดบุหรี่ขึ้น แล้วก็สูบยาวๆ แล้วก็พ่นควันออกมาเหนือหัวของเธอ จากนั้นหล่อนพูด อืม ฉันจะให้นายรู้เมื่อฉันคิดออกแล้วกัน นายมาจากอนาคตไม่ใช่เหรอ หล่อนพูดอย่างทันทีทันใด แล้วก็มองมาที่ฉัน หล่อนหยิบเครื่องเล่นของฉัน อ๋อ ตกอยู่ที่แม่เหรอ นี่มันเหมือนกับเทป cassette player ของฉัน แต่ว่ามัน advance กว่า และมีอะไรหลายๆอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน หล่อนพูดอย่างใจเย็น ขณะที่เธอกำลังพ่นควันออกจากปาก <laughs> พูดไม่ออก ไม่มีทางเลือก แต่ว่าสับสนจัง อย่าบอกใครได้ไหมครับ ฉันถามอย่างความกังวล ความลับของนายน่ะ ฉันจะเก็บไว้เอง คุณนักเดินทางข้ามเวลา แล้วอะไรทำให้นายกลับมาในช่วงเวลานี้ล่ะ หล่อนถาม แล้วผมต้องกดอะไรน่ะ อ๋อ กดคำพูด ผมมานี่เพื่อตามหาบางสิ่งที่สำคัญกับผมจริงๆ ผมตอบ ไม่โกหกเลย ว้าว เหมือน สำคัญสำคัญจริงๆอะนะ หล่อนหันมาที่ผมด้วยความสงสัย ใช่ บางอย่างผม ไม่เคยเห็น ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นมัน ในช่วงเวลาของผม ผมพูด แล้วก็มองที่รูปภาพของเรา แล้วนายได้เจอมันไหมล่ะ หล่อนถาม ฉันยิ้มและพยักหน้า ขณะนี้ ผมได้เจอมันแล้ว ผมได้บันทึกทุกๆช่วงเวลาเหล่านั้น ไว้ด้วยสิ่งนี้ ผมพูด แล้วก็หยิบม้วนฟิล์ม ออกมา งั้น นายก็มาหาถูกคนแล้วล่ะ พร้อมหรือยังสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ หล่อนถาม แล้วก็ตบลงมาที่หัวผม ตบหัวเลยเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย ชิบม้วนฟิล์ม เป็นแบบนั้น ทุกๆหน้าร้อนนับแต่นั้น มีแค่ผม แม่ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ของเธอ อืม ใช้ร่วมใช้เวลาร่วมกับแม่นะครับ แต่ละฤดูแต่ละสภาพอากาศ <laughs> แม่ก็ยังงั้นเหมือนเดิมนะ ในหน้าร้อนนี้ ความทรงจำ กิ้งไป อย่างนั้น น่าจะหมายถึงความทรงจำสร้างความทรงจำเรื่อยๆนะครับแบบ ความทรงจำก็ สืบเนื่องไปเรื่อยๆ สร้างความทรงจำกับแม่แหละ โอ้ เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทุกคน ติดตามได้ใน part ต่อไปครับ